ดูการปอกทุเรียนลูกเล็กนะคะ เป็นเนื้อเป็นยังไง มาลุ้นกันค่ะ โอ้การปลูกเซียนมากเลย แกะเลยนะคะ แกะเลย เคยดูแต่การปลูกทุเรียนลูกใหญ่ อันนี้ปลูกเอ่อเอาแกะลูกเล็ก โอ้แป๊บเดียวเอง อ่าโชว์หน่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน โอ้เนื้อสวยมากเลยค่ะ แกะใส่กล่องเลยค่ะ นี่เหมาะสำหรับกินคนเดียวนะคะ <laughs> ค่ะ แกะอีกค่ะ ทำไมเราแกะแล้วแกะไม่เป็นเนาะ <laughs> ทำไมเจ๊เขาแกะแล้วแบบ ไอ้นี่เลยค่ะ แกะแบบเซียน เก่งมากเลยค่ะ ใครมาอุดหนุนได้นะคะ อยู่ที่พิบูลมังสาหาร ร้านเจ๊อะไรคะ
นิดค่ะ
เจนิดเนาะค่ะ เออ ซื้อประจำนะคะเนี่ยเป็นเจ้าประจำค่ะ อ่าลูกที่สองราคาย่อมเยาค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ แต่เนื้อดีค่ะ เอา เอายังมีอีก โอ้คุ้มนะคะเนี่ย อ่ะ
ราคาสองร้อย
เออสองร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองร้อยสิบสอง
<laughs> สองร้อยสิบสองแต่คุ้มค่ะ เนื้อดีค่ะ เนื้อดีนะคะ ร้านเจนิดนะคะ อ้าวสวยอีกแล้วค่ะ ทุเรียนลูกเล็กนะคะ เราเคยเห็นแต่ลูกใหญ่ๆ แล้วมาดูลูกเล็กๆบ้าง อ่า เอามารวมใส่กันเลยลูก เอามารวมใส่กันเลย โอ้เจ๊เซียนมากเลย <laughs> วันนี้แวะมาซื้อทุเรียนนะคะ แต่เราลูกเล็กนะคะ ทานคนเดียว
เล็กก็หา
เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ น่าทานมาก น่าทานมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่